สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเปิ้ลในวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคย วันนี้ครูเปิ้ลจะมาพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้มาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้คสองจุดหนึ่งปสองทับสี่จุดประสงค์การเรียนรู้คือนักเรียนสามารถที่จะเปรียบเทียบน้ำหนักได้นะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนัก เช่น คุณครูยกตัวอย่าง ปากกาด้ามนี้หนักสองขีดสองขีดนะคะ สมุดเล่มนี้สมมุติหนักห้าขีดสองขีดกับห้าขีดสองขีดย่อมทำไมฝาห้าขีดคะลูก เบากว่าใช่ไหมคะ อ่าครูยกตัวอย่างอีกอันนึง เช่นสมมุติ สมุดเล่มนี้หนักห้าขีดหรือห้ากรัมนะคะ กับส้มหนึ่งกิโล สมุดเล่มนี้ย่อมทำไมกว่าส้มคะ เบากว่าใช่ไหมคะลูก แต่ถ้าคุณครูยกตัวอย่างใหม่ ส้มหนึ่งกิโล กับฝรั่งสองกิโล ส้มทำไมกว่าฝรั่งคะลูก เบากว่า อ่านะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่าง เช่น หมูสองกิโลกับปลาหนึ่งกิโล หมูทำไมกว่าปลาคะลูก หนักกว่านั่นเองนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบน้ำหนัก วันนี้คุณครูก็มีวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชม เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนด้วย เดี๋ยวนักเรียนไปชมวิดีโอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าบนโต๊ะครูมีอะไรวางอยู่ ใช่แล้วค่ะ มีฟักทองและมะละกอนั่นเองค่ะ แล้วมะละกอและฟักทองอะไรหนักกว่ากัน นักเรียนทราบไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบ เราไปลองชั่งกันเลยค่ะฟักทองหนักเท่าไหร่คะ ใครตอบได้แล้วบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ฟักทองหนัก สองกิโลกรัม แปดขีดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามะละกอจะหนักเท่าไหร่ ไปชั่งกันเลยค่ะ มะละกอหนักเท่าไหร่คะ คนใดตอบได้บ้างคะ เก่งมากค่ะมะละกอหนักหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดขีดนั่นเองนักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะวันนี้นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งต่างๆได้จะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้กันเลยค่ะฟักทองหนักสองกิโลกรัมแปดขีดกับมะละกอหนักหนึ่งกิโลกรัมเจ็ดขีดอะไรหนักกว่ากันคะจะเห็นว่ามะละกอหนักไม่ถึงสองกิโลกรัมแต่ฟักทองหนักมากกว่าสองกิโลกรัมดังนั้นฟักทองหนักมากกว่ามะละกอนั่นเองค่ะนักเรียนดูที่หน้าจอนะคะว่ามีอะไรชั่งอยู่ใช่แล้วค่ะมีเห็ดฟางและผักบุ้งชั่งอยู่นั่นเองแล้วเห็ดฟางหนักเท่าไรมีใครตอบครูได้บ้างคะเก่งมากค่ะเห็ดฟางหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดแล้วผักบุ้งล่ะคะผักบุ้งหนักเท่าไรใช่แล้วค่ะผักบุ้งหนักสามกิโลกรัมสี่ขีดแล้วใครบอกครูได้บ้างคะว่าผักบุ้งและเห็ดฟางอะไรหนักกว่ากันมีใครตอบได้บ้างคะจะเห็นว่าสามกิโลกรัมกว่าๆหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัมกว่าๆหรือหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดหนักไม่ถึงสองกิโลกรัมหรือสามกิโลกรัมสี่ขีดหนักมากกว่าสองกิโลกรัมดังนั้นผักบุ้งหนักมากกว่าเห็ดฟางหรือเห็ดฟางเบากว่าผักบุ้งนั่นเองค่ะจะเห็นว่าสิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมต่างกันสิ่งใดที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมมากกว่าสิ่งนั้นจะหนักกว่านั่นเองค่ะหลังจากที่นักเรียนเปรียบเทียบน้ำหนักของเห็ดฟางและผักบุ้งกันไปแล้วลองเปรียบเทียบน้ำหนักของคะน้าและกะหล่ำปีกันดูนะคะว่าสิ่งใดมีน้ำหนักเบากว่ากันนักเรียนไปดูกันเลยค่ะเอ๊ะคะน้าหนักเท่าไหร่กันนะมีใครตอบได้บ้างคะใช่แล้วค่ะคะน้าหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดแล้วกะหล่ำปีนะคะหนักเท่าไหร่ใช่แล้วค่ะกะหล่ำปีหนักหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดแล้วอะไรเบากว่าคะ จะเห็นว่าสิ่งของทั้งสองอย่างนี้หนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน แต่ห้าขีดเบากว่าแปดขีด ดังนั้นหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดเบากว่าหนึ่งกิโลกรัมแปดขีด จะได้คะน้าเบากว่ากะหล่ำปี หรือกะหล่ำปีหนักกว่าคะน้านั่นเองค่ะ สังเกตว่าถ้าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเท่ากัน ให้เปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดหรือกรัม สิ่งใดมีน้ำหนักเป็นขีดหรือกรัมมากกว่า สิ่งนั้นจะหนักกว่าค่ะ นักเรียนเปรียบเทียบผักต่างๆกันไปแล้ว เดี๋ยวนักเรียนลองเปรียบเทียบผลไม้ทั้งสองอย่างที่หน้าจอกันนะคะ ว่าผลไม้ทั้งสองอย่างนี้ อะไรจะหนักกว่ากัน ไปดูกันเลยค่ะ ผลไม้ทั้งสองอย่างนี้ก็คือส้มโอและแตงโม ส้มโอหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ส้มโอหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัม แล้วแตงโมล่ะคะ แตงโมหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมคะ เก่งมากค่ะ แตงโมหนักสองกิโลกรัมสามร้อยกรัม จะได้ว่าสองกิโลกรัมสามร้อยกรัม หนักมากกว่าสองกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัม หนักน้อยกว่าสองกิโลกรัม หรือเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมได้ว่าสองกิโลกรัมหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้นแตงโมหนักกว่าส้มโอ หรือส้มโอเบากว่าแตงโมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนักเรียนดูข้อความที่หน้าจอนะคะ ว่าสองกิโลกรัมห้าขีดกับสองกิโลกรัมครึ่งมีน้ำหนักเป็นอย่างไรกันคะ เอ แล้วครึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ ครึ่งกิโลกรัมเท่ากับห้าขีด ดังนั้นสองกิโลกรัมห้าขีดเท่ากับสองกิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีดของสิ่งต่างๆสองสิ่ง สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมมากกว่าจะหนักกว่า ถ้าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเท่ากัน สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกรัมหรือเป็นขีดมากกว่าจะหนักกว่า นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชมวิดีโอจบไปแล้ว นักเรียนคงมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ วันนี้ครูเปิ้ลก็มีใบงานมาให้นักเรียนได้ทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจด้วย ถ้าใบงานเสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจน แล้วส่งในไลน์ให้คุณครูนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลเองก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย